นั่งรอ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้มา ตรงนี้ นั่งสิ เอ้า เก้า ทำไมหนูทำอย่างนี้ล่ะ เอ้า ตีหัวน้อง <laughs> มันยังไง เอาขามือ อ่า เก่งมาก อีกครั้งหนึ่ง อื้อหือ เลิศ โอ้ย ไอตัวนี้ มือ อีกครั้งหนึ่งก่อน ตีมือ อุ๊ย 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 อ่า หนึ่ง สอง สาม ไหนล่ะ กล้องฉันเห็นอะไรบ้าง อื้อหือ ยอดมันสวย อ่ะ หนึ่ง สอง
แล้วก็ไปสืบเนื่องเนี่ยจากการจับกุมสองเว็บพนันออนไลน์ที่ก่อนหน้านี้มีเว็บพนันออนไลน์สุดท้ายได้ไปจับกุมเว็บนี้ก่อน แล้วไปสืบส่วน
หนึ่ง สอง ไอ้รวยมันฉลาด มันมองไอ้ของใหม่ในมือ
ทีนึง
<laughs> มันมองของใหม่
มีอยู่ในเว็บไซต์นี้หมดเลย
ยอดก็ต้องเอาที่มันเป็นสองยอดนะ ไม่งั้นน่าจะทะเลาะกัน เอา
ในขณะที่ผู้เล่นที่น้อยหนึ่ง
จะไปแย่งกัน
เงินหมุนเวียนเนี่ยนับต่อปี สี่ร้อยแปดสิบล้านบาท
อ่ะหนึ่ง สอง ชึบ เนี่ยถามจริงเถอะกี่นาทีเนี่ย นาทีกว่าเท่านั้นแหละดูเลยอยู่รอดยอดเดียวเนี่ย กินกิน เออ แทะก่อน เออ เนี่ยมันจะได้ระคายคอ รวยชอบไปนอนหน้าพัดลม
ทั้งเงินสดประมาณแปดล้านบาท
อ๋อ แย่งพี่อีก หนึ่ง ช่องชึบ อ้าวยอดสุดท้ายแล้วนะ
คันนารวมยี่สิบห้าฉบับ รถยนต์หรูแบบนี้เลยค่ะ ห้าคัน แล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆอีกจำนวนมาก รวมมูลค่า
เอา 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 เอา
ที่ยึดได้กว่า
ฉันก็เอาใจพวกเธอไม่ถูก
ล้านบาท โดยการจับกุมทั้งสองครั้งเนี่ยพบว่าเป็นเครือข่ายเดียวกันทั้งหมดนะคะ แล้วก็จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพในทุกข้อ
อืมเคี้ยวก็เคี้ยว ชอบ
มาดูกันที่ข่าวเกี่ยวกับโลกออนไลน์ค่ะ
กระชาก ไอ้ตัวนี้นี่
โลกออนไลน์ไม่ได้มีแต่เรื่องของพนันนะ แต่ว่าเรื่อง
โอ้ย กระชากทำไมเนี่ย
ความรู้ดีๆ
น่ะน่ะ ดู อืม เด็กเกเรนี่
มีแต่ต้องเช็ค
อันนี้ของพี่รวยอ่ะ
เพจนั้นที่เขารับจ้างงานรับสมัครงานมันเป็นเพจจริงหรือเพจปลอม ล่าสุดค่ะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานออกมาแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนตอนนี้มีมิจฉาชีพเปิดเพจปลอมแล้วก็ใช้ชื่อของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยไปหลอกลวงคนบอกว่าให้มารับจ้างทำงานกับเรานะทำงานเลยค่ะไปทำที่บ้านแล้วจะให้ค่าแรงสูงแต่จะรับงานกลับไปอ่ะคุณจะต้องมีการจ่ายค่ามัดจำทีเดียวค่ะ
เปิดแล้ว เนี่ย ดูสิเศษซากเนี่ย ทำไงดี
นางสาว
สองนาทีกว่าเท่านั้นอื้อหือ
สุอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะออกมาเปิดเผยว่าในปัจจุบันนี้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานพบกลุ่มมิจฉาชีพแอบอ้างชื่อของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานหรือว่าชื่อที่มันใกล้เคียงกันแล้วก็เอาโลโก้ต่างๆนานา บางทีเนี่ยเอาโลโก้บิดนิดนึงอะค่ะแต่ถ้ามองแบบผ่านๆก็คิดว่าของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเอาไปใช้โฆษณาชวนเชื่อ
โอ้ยหมดแล้วอ่ะ
เอาไปใช้หลอกลวงให้แรงงานหรือว่าพี่น้องประชาชนที่เล่นออนไลน์อยู่เนี่ยหลงเชื่อหลงเข้าใจผิดคิดว่าเป็นของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานโดยอ้างว่าจะได้รับค่าจ้างค่าตอบแทนที่สูงเกินจริงค่ะล่าสุดนี้เจอเพจปลอมเขาใช้ชื่อที่มีความใกล้เคียงกับชื่อของหน่วยงานแล้วก็เอาภาพต่างๆของหน่วยงาน
อีกกระต้อยหนึ่ง ตอนเราอยากได้นะแม่มันไม่ลดราคานะเนี่ย
มีการดึงภาพ
ตอนเราอยากได้มันไม่ลดราคาแต่พอเราซื้อมาจนเต็มตู้แล้วเนี่ย มาลดราคา
เอาไว้
<laughs> มันเหลือเจ็ดสิบสองมั่งอะไรมั่ง
ประชาชนหลง
นั่งรอก่อน
กรมพัฒนาฝีมือแรงงานฝาก
ได้นั้นหมดแล้วที่ซื้อมาที่เป็นอัดเหมือนเหมือน
เตือนนะคะ ว่าทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเอง
ย่างนั้นอะ
หมดแล้วพวกนี้กินเกลี้ยงกันแล้ว นั่งรอก่อน รวยนั่งรอครับคนเก่ง นั่นแหละ ข้อมือ
สูง
อืมอีกครั้งหนึ่ง
เจอเพจปลอม
ตีมือตีมือ
ตีมือ
ตีมือ
อี <laughs> เต็มใจเปล่าวะ ไอตัวนี้ยังกินหญ้าอยู่เลยอ้าวหนึ่งสองฮึบ
รู้สึกว่าตัวเองโดนมิจฉาชีพแล้ว
ไปแล้วเอาตัวนี้เอาเปล่า
แจ้งไปที่ศูนย์ข่าวกรองแห่งประเทศไทย
พอแล้วลูก
ก็จะได้เป็นการเร่งประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนรับทราบข้อมูล
อ้าว ต้องผลักตัวไปด้วยนะ
ตรวจสอบข้อมูลได้กับสายด่วนกระทรวงแรงงาน
แดดดีๆดีแล้ว
เบอร์โทรศัพท์หนึ่งห้าศูนย์หกสี่นะคะหรือท่านจะโทรไปที่กองเผยแพร่
ก็มือ เป่านี่
เสียงรถไฟ
กรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็ได้
พอได้ผมปิดประตูให้สนิท
เบอร์โทรศัพท์จดไว้ให้ดีค่ะ
หนึ่งสองฮึบ
สองสี่ห้าสี่ศูนย์สามห้า
เก้าอ่ะ
ศูนย์สอง สองสี่ห้าสี่ศูนย์สามห้าท่านโทรไปสอบถามก่อนเลยก็ได้ค่ะว่าเปิดมาเนี่ยในออนไลน์เจอเพจนี้มีชื่อว่าอย่างนี้เขาบอกว่าให้รับงานไปทำแต่ว่าต้องจ่ายค่ามัดจำเอาไว้ก่อนนี่ใช่ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจริงไหมท่านไม่ต้องกลัวไม่ต้องอาย
รวยอ่ะ เก้าอ่ะ รวยอ่ะ เก้า รวย เก้าเก้าเก้าทางนี้
เรื่องจะได้อะไร มันต้องได้อะไรคืนเราไปแน่ไม่ใช่ว่าต้องเอาเงินเราเพื่อไป
รวย เก้า รวย อืม พอได้แล้วมั้งเนี่ย คนละสิบเม็ดแล้วมั้ง เดี๋ยวอ้วน พอแล้วนะหมดแล้วนะ ทำไมต้องทำลิ้นจุกปากด้วยวะ <laughs> เก้าอ้าวตบเข้าไปในนู้น หมดแล้วทุกคน ขอบคุณที่ติดตามเด็กๆนะคะอุ้ยตายอุ้ยตายอุ้ยตาย <laughs> ตกใจเบิดเลย